สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย ปารีณาแนะชาวเน็ตหัดคิดบวก พิธาช่วยประสานอิสราเอลในฐานะพลเมืองดี ไม่มีตำแหน่งก็ทำได้ แต่ไม่ได้เงินเดือน เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม นางสาวปารีณาไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ร่วมเป็นสื่อกลางชั่วคราว ประสานช่วยเหลือแรงงานไทยในประเทศอิสราเอล ให้ปลอดภัยจากภัยสู้รบตะวันออกกลาง เบื้องต้นรวบรวมได้ 228 กรณี ทั้งเชื่อว่าถูกจับกุมตัว อยู่ในเขตสู้รบ ต้องการความช่วยเหลือ ญาติติดต่อไม่ได้ รวมถึงกลุ่มที่อยู่นอกเขตสู้รบ ทั้งนี้ได้ส่งข้อมูลให้สถานเอกอัครราชทูตไทย ประจำกรุงเทลอาวีฟไปแล้วนั้น นางสาวปารีณาระบุว่า เมื่อชาวโซเชียลกระหน่ำถาม ใช่หน้าที่พิธาไหม ปารีณาขอตอบและเทียบเคียงตนเองว่า เป็นหน้าที่ของพลเมืองดี ที่ไม่มีตำแหน่งก็ทำได้ แต่ไม่มีเงินเดือน ส่วนตัวปารีณาทำงานนอกสภา ช่วยเหลือประชาชนและข้าราชการทั่วประเทศ ยอมรับมีการรับค่าน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรียนของประชาชน ข้าราชการ หรือการไปอัดรายการช่องทีวี หรือช่องโซเชียลต่างๆ แต่งานฟรีก็เข้าบ้าง ต่างกับพิธาที่ทำงานโดยไม่รับอะไรเลย